โรงเรียนของผมเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ได้เปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการนำเสนอผลงานโดยผ่านภาพยนตร์สั้น ซึ่งจุดประสงค์วัตถุประสงค์ของการจัดทำภาพยนตร์สั้นในครั้งนี้นะครับ ก็คือเพื่อ พัฒนาสื่อวีดิทัศน์ชุดหนูรักแม่ เพื่อให้นักเรียนนั้นได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที และก็ข้อที่2ก็คือให้นักเรียนได้ มี ส่วนร่วมในการพัฒนาสื่อการเรียนการสอน และข้อที่3ก็คือส่งเสริมให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ส่วน กระบวนการพัฒนานวัตกรรมของผมก็คือจะมีการรับสมัครนักเรียนที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำภาพยนตร์สั้น แล้วก็ นำนักเรียนเหล่านั้นมาอบรมในเรื่องของการทำภาพยนตร์สั้น แล้วก็ให้เขานั้นได้เขียนได้มีโอกาสได้เขียนเค้าโครง เขียนบท แล้วก็ได้เขียน storyboard เสร็จแล้วก็จะคัดเลือกผลงานที่ มีความรู้สึกว่าเป็นการผลงานที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยเฉพาะในวันนี้นี่จะเป็นเรื่องของ ความรักของลูกที่มีต่อแม่ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีการนำนักเรียน ได้ฝึก เกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์ การตัดต่อ แล้ว นำภาพยนตร์นั้นมาเผยแพร่สู่สาธารณะ ซึ่งหลังจากที่ว่าได้มีการพัฒนา ภาพยนตร์ชุดนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็มีผลตอบรับมา อย่างดีเป็นลำดับ ซึ่ง ผลที่เกิดขึ้นก็คือมีอยู่3ด้าน ด้านที่1ก็คือ ด้าน ผู้เรียน ถึงแม้ว่าภาพยนตร์ชุดนี้ จะเป็นภาพยนตร์ที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้เรียนนะครับ เป็น ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ก็ ทำให้ผู้เรียนนั้น พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมในระดับที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนที่2ก็คือในด้านของครู ครูก็จะมีทัศนคติที่ดีกับ การใช้สื่อเทคโนโลยีในการเรียนการสอน และก็มีการพัฒนาสื่อให้ดีขึ้น ในส่วนที่3ก็คือผู้ปกครอง ผลงานชิ้นนี้ได้นำเสนอให้กับผู้ปกครองในวันประชุมผู้ปกครองของโรงเรียน ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี และก็ มีส่งผลให้ผู้ปกครองนั้น เข้ามาช่วยเหลือโรงเรียน เป็นลำดับครับผม